ที่มาและความสำคัญ โครงงานของวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี มีหัวข้อคือ การพัฒนาชีวิตโดยอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงนำมาสู่การจัดทำโครงงาน Sports for Health เพื่อเป็นการพัฒนาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และยังสามารถเผยแพร่ให้ผู้อื่นเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพผ่านทางสื่อออนไลน์คือ เฟซบุ๊ก โดยโครงงานนี้จะถูกจัดทำขึ้นเนื่องจากทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพ ที่ในปัจจุบันหลายคนได้มองข้ามไป โดยไม่รู้เลยว่าหากสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง จะเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆมากมาย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาชีวิตในด้านสุขภาพร่างกายของตนเอง โดยอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ 2. เพื่อเผยแพร่ข้อมูลด้านสุขภาพร่างกายให้ผู้อื่น โดยอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้พัฒนาชีวิตในด้านสุขภาพร่างกายของตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 2. ได้เผยแพร่ข้อมูลด้านสุขภาพร่างกายให้ผู้อื่น โดยอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ ตารางการปฏิบัติงาน การดำเนินงาน 27 มิถุนายน 2557 ปรึกษาเรื่องหัวข้องาน ขั้นตอนการทำงาน วิธีการทำงาน ระหว่างสมาชิกภายในกลุ่ม 3 กรกฎาคม 2557 จัดตั้งเพจเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพในนาม Sports for Health การยืดเส้นยืดสายเพื่อพิชิตโรคออฟฟิศซินโดรม ผอมได้ไม่ต้องอดเมื่อทานบุฟเฟ่ต์ และสุขภาพดีด้วยเรื่องกล้วยๆ 5 กรกฎาคม 2557 เผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพเป็นวิดีโอผ่านทางเฟซบุ๊กในนาม Sports for Health ภาพแคปเจอร์เกี่ยวกับการทำงานผ่านแอปพลิเคชันไลน์ 12 กรกฎาคม 2557 ออกกำลังกาย ณ สวนเกียกกาย 21 กรกฎาคม 2557 จัดทำโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์การสอนแบดมินตัน และการหาข้อมูลเรื่องแบดมินตัน 23 กรกฎาคม 2557 เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายผ่านทางทวิตเตอร์ 24 กรกฎาคม 2557 พูดคุยนัดเวลาการซ้อมแก่ผู้ที่สนใจ และฝึกสอนแบดมินตัน 25 ถึง 27 กรกฎาคม 2557 รวบรวมงานหลักฐาน ผลการปฏิบัติงาน 28 กรกฎาคม 2557 ตัดต่อวิดีโอการดำเนินงานเพื่อนำเสนอ